สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาตลาดปลาบางแสนนะคะ เราจะมาในโซนญี่ปุ่น โอ้มีแต่ของน่ากินน่ากินค่ะ มีตู้น้ำ โอ้โห เราเหมือนเจออะไรบางอย่างที่สะดุดตาเลยค่ะ ไปกันเลย เหมือนเป็นชานมไข่มุกราเมงนะคะ จริงๆด้วยค่ะ นี่ น่ากินมาก ที่นี่มีน้ำแข็งปลอมด้วยนะคะ อันนี้คือที่วางแก้วค่ะ นี่ได้เลยนะคะของน้องชะเอม นี่ เราว่าเราจะไปให้ปู่ย่าชิมกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ลองให้ปู่ชิมนะคะ ดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่เป็นราเมงด้วย น่ากินมากเลย ปู่บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าปู่จะกินแบบนี้เป็นด้วย ของน้องชะเอมได้แล้วค่ะ อยากได้ที่ตั้งแก้วมากเลยค่ะ มีตัวการ์ตูนที่น้องชะเอมชอบมาก มีทันจิโร่ เนซึโกะ อิโนสุเกะ ซาบิโตะ แล้วก็โมอิจิโร่นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เซนิสึกิยูจำได้แค่นี้นะคะ นี่ชิมกันก่อน เก็บธงญี่ปุ่นไว้นะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ รับรองว่าต้องมาซื้อนะคะ ต้องมาซื้อค่ะ โอ้ ของน่ากินน่ากินเยอะแยะเลยค่ะ นี่ โอ้ มีตู้กดน้ำด้วยค่ะ นี่นั่ง โอ๊ย ร้อนมากเลยอะ ที่นี่ร้อนมากเลยค่ะ <laughs> นี่ร้านขนม อุ๊ย น่ากินมากเลย นี่วาฟเฟิลนะคะ นี่ชะเอมก็จะมาสั่ง เขาให้เลือกท็อปปิ้ง3อย่างนะคะ โอ้ มีท็อปปิ้งเยอะมากเลย มีมัชเมลโล่ด้วยนะคะ แต่ชะเอมจะสั่งเป็นกล้วยค่ะ เพราะน่ากินดี ไม่เคยกินเลยนะคะ นี่ เขาทำได้น่ากินมากเลยค่ะ เยลลี่จุกๆเลย เขาใส่กล่องได้น่ารักมากเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นกล่อง corn dog นะคะ โอ้ ท็อปปิ้งเยอะมาก จะมาลองกินกันเลยค่ะ เกิดน้ำลายแล้ว น่ากินมาก กัดไปทีนึง กล้วยก็แอบเย็นๆนะคะ แต่อร่อยมากเลยค่ะ เยลลี่หนุบหนับ น่าอร่อยมาก อร่อย ตัวช็อกโกแลตจะมีความหวานๆ หอมๆนะคะ ส่วนกล้วยจะมีความเย็นค่ะ รสชาติไม่ค่อยเหมือนกล้วยนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ นี่กินที่ใต้ต้นซากุระเลยนะคะ โอ้ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ชะเอมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ